บริษัท พีเพิลมีเดีย จำกัด สร้างสรรค์สื่อคุณภาพเพื่อคนทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชี้ช่องรวยรายวันครับรายการที่จะเจาะลึกนะครับทุกแง่มุมของธุรกิจและชี้เคล็ดลับสู่ความรวยครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับพบกัน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกับผมตี้ครับจิตรพนุภูมิฉัตรมงคล
มาพร้อมกับนิวนาวสุภานีคชพันธ์สมโพธนะคะ วันนี้หลากหลายประเด็นให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกกับจับกระแส เอส เอ็ม อี นะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งธุรกิจอยากจะให้คุณผู้ชมลงทุนกับธุรกิจเบลทริโอเรียกว่าเสิร์ฟธุรกิจความงามถึงที่บ้าน
ครับ
เริ่มต้นแค่หลักหมื่น แต่ว่าทำกำไรได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ
น้องนิวชอบกินผัดไทยไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
ผัดไทยนะครับทำแล้วรวยคุณผู้ชมครับแฟรนไชส์นะครับผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีนะครับตอนนี้เปิดแฟรนไชส์แล้วนะครับถ้าใครสนใจพลาดไม่ได้กับเจาะลึก เอส เอ็ม อี ครับทุกช่วงนะครับพาคนรวยได้อย่างแน่นอนนะครับติดตามกันในช่วงแรกครับ
จับกระแส เอส เอ็ม อี ค่ะ
สนับสนุนโดย ไอ ซี ซี อินเตอร์เนชั่นแนล
มาถึงช่วงจับกระแส เอส เอ็ม อี นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการจับกระแสนะครับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับที่มีความน่าสนใจมากถามน้องนิวก่อน
ของนิวเป็นเรื่องธุรกิจอัญมณีโคลนนิ่งที่ตอนนี้เนี่ยมาแรงมากโดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจเรื่องของการจัดงานแต่งงาน
ครับ อืม ครับน้องนิวเนี่ยก็ชอบเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วนะครับมีแนวความคิดไหมที่จะลงทุนนะครับในธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยครับ
แน่นอน มองอยู่หลายที่ทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ละที่ก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันมากเลยวันนี้พี่ตี้มีจะแนะนำอะไรนิวคะ
ครับ แนะนำที่นี่ครับเบลทิโอนะครับเรียกว่าตอนนี้นะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟครับความสวยด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับถูกแบบไม่น่าเชื่อแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับต้องบอกว่านะครับเบลทิโอเนี่ยเป็นแบรนด์นะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็กำลังมาแรงนะครับเป็นอย่างมากด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับอีกไม่นานนี้เรื่องราวความสวยงามต้องบอกว่านะครับอยู่ในทุกยุคทุกสมัยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเนี่ยไม่มีวันตายนะครับนับวันยิ่งจะเพิ่มความรุนแรงและว่าการแข่งขันให้มากยิ่งขึ้นใครจับธุรกิจได้ก่อนนะครับคนนั้นถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับสำหรับเบลทิโอเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับมีความได้รับความนิยมนะครับกับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือ Maxi Bloom นะครีมขยายกระชับทรวงอกนะครับทองคำฮะสิทธิพิเศษนะครับที่เบลทิโอนะครับร่วมกับเภสัชกรมืออาชีพนะครับในการที่จะคิดค้นสูตรขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับลูกค้านี่เป็นอย่างมากทีเดียวกับอีกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้คุณผู้ชมนะครับก็คือเซรั่มบำรุงผิวที่ชื่อนะครับวิงไวซี
อืม อืม
ลิซี่นะครับแล้วก็บีบีครีมกันแดดครับที่บอกว่านะครับได้มีการวิจัยนะครับสูตรนี้มานานนับปีนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดนะครับมาจาก sea lily ซึ่งเป็นดอกไม้นะครับสีขาวที่มีความบริสุทธิ์คล้ายๆกับลิลลี่นะฮะเติบโตอยู่บนชายหาดทะเลนะครับ
ค่ะ
ทางเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งก็มีคุณสมบัตินะครับช่วยทำให้ผิวพรรณนี้กระจ่างใสได้เงินลงทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็อยู่ที่ว่าตัวแทนนะครับที่จะลงทุนเนี่ยจะเลือกผลิตภัณฑ์จะเลือกสินค้าประเภทไหนไปวางจำหน่ายนะครับก็ตั้งใจว่าในปีนี้นะครับจะมีการขยายสาขากว่า สี่ร้อย สาขาแล้วก็ปีหน้านะครับตั้งเป้าไว้ว่าจะเพิ่มอีกนะเป็น ห้าร้อย สาขานะครับนอกจากนั้นเขาจะมีมีแคมเปญพิเศษมีกิจกรรมการตลาด
ค่ะ อืม
จะมีการประกวดเนี่ยฮะมิสนะครับเบลทิโอเบลทิโอด้วย
ว้า
นะครับโดยร่วมกับนะบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับทางด้านสื่อประชาสัมพันธ์นะฮะเพื่อจัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ไปร่วมโหวตทาง
ว ค่ะ อืม
Facebook นะครับ
โอ้โหนี่
ถือว่า
ทั้งการตลาดทั้งตัวสินค้านี่เด่นมาก
ใช่ เขาทำการตลาดล่วงหน้าไว้รองรับคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากรวยพลาดไม่ได้เรามีแฟรนไชส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวกับผัดไทยนะเป็นธุรกิจอาหารเนี่ยนะครับ
อืม
ผัดไทยนะธุรกิจแฟรนไชส์ผัดไทยแม่ใหญ่เขาบอกสูตรต้นตำรับนะครับสิงห์บุรี
โอ้ อร่อยยังไง
นั่นสิครับแล้วก็มีการลงทุนนะฮะอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับซึ่งรายละเอียดน่าสนใจ เจ้าของนะครับแฟรนไชส์นี้นะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในช่วงหน้านะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะต้องติดตามชมให้ดีนะครับถ้าใครโทรมาเนี่ยบอกว่าค่าแรกเข้านี่ฟรีเลยนะครับ
ค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจาะลึก เอส เอ็ม อี ค่ะ
ธนาคารออมสินนอกจากการทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงินเพื่อส่งเสริมการออมมาอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น ธนาคารยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนให้ประชาชนของประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อาทิการจัดตลาดนัดออมสินสินค้าชุมชนขึ้นเป็นประจำทุกเดือนที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ เพื่อให้ลูกค้าของธนาคารนำสินค้าที่มีในแต่ละชุมชนทั่วประเทศมาจำหน่าย โดยธนาคารไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถือเป็นการช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและสร้างรายได้กับผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าของธนาคาร ซึ่งวนิดาสีทองคำเจ้าของร้านวนิดาไข่มุกหนึ่งในผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าโครงการธนาคารประชาชนของธนาคารออมสินได้มีโอกาสนำสินค้ามาจำหน่ายในตลาดนัดออมสินสินค้าชุมชนที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ซึ่งนอกจากเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเธอแล้วธนาคารออมสินยังให้การสนับสนุนเรื่องเงินทุนในการประกอบอาชีพทำให้วนิดาไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบที่ดอกเบี้ยแสนแพงอีกด้วย
ขอบคุณธนาคารออมสินมากที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าที่ไปกู้นอกระบบอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ลองมาใช้บริการธนาคารออมสินดู ธนาคารออมสินไม่ทอดทิ้งท่านแน่นอน
ตลาดนัดออมสินสินค้าชุมชนนอกจากจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายหลายประเภทในราคาที่เป็นกันเองแล้วธนาคารออมสินยังจัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรระยะสั้นเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วย สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้โลกเย็นขึ้นได้ กับกิจกรรม Think Thank Earth ส่งความห่วงใยแด่โลกและคนที่คุณรักด้วยกล้าไม้จากแอลออม
เราก็อยากจะมีส่วนหนึ่งในการช่วยในเรื่องของการรณรงค์การที่จะทำให้โลกเย็นลงเนี่ยเขาก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วก็สามารถจะทำได้ทันที ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราปลูกไม้ใหญ่หนึ่งต้นเนี่ยเขาจะสามารถผลิตก๊าซออกซิเจนนะคะให้กับโลกแล้วก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถใช้หายใจได้
ร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน โดยผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายแอลออม
สำหรับผู้หญิงที่คับใหญ่อะนะคะ ไม่ใช่จะใส่บราอะไรก็ได้อะค่ะ เหมือนลูกโป่งใส่น้ำมาแบบโคลงเคลงถ้าเก็บไม่ดี ปลิ้นออกมาตรงนี้ <laughs> ก็นะ แพ้แรงโน้มถ่วงอะ <laughs> ผู้หญิงคับใหญ่นี่ไม่มีทางเลือกจริงๆเหรอคะ
Beloved นวัตกรรมใหม่เพรียวบางแต่เก็บกระชับยิ่งกว่าเพื่อสาวคับสี่ขึ้นไป
หนักอกแต่ไม่หนักใจ
Beloved Vago.
ปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ที่สังคมยังไม่สามารถแก้ไขได้หมดสิ้น ด้วยสาเหตุหนึ่งคือการขาดโอกาสในการศึกษาและพัฒนาทักษะต่างๆ รวมทั้งการขาดโอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ถึงวันนี้การขยายช่องทางอาชีพ หรือการทำกิจการส่วนตัวก็ยังไม่ถือว่าสายเกินไป ทางสถาบันอาชีพชี้ช่องรวย จึงขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมและแนะแนวด้านการอาชีพ เพื่อให้ทุกท่านได้นำไปต่อยอดธุรกิจและมีรายได้ต่อไป
สนับสนุนโดย ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดย ผงปรุงรสไทยเชฟ
มาในช่วงเจาะลึก เอส เอ็ม อี นะครับคุณผู้ชมครับเราจะเจาะลึกอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่รับรองว่าทำแล้วรุ่งทำแล้วรวยนะครับมีการวิจัยว่าปีหน้าครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับธุรกิจอาหารครับหนึ่งในหกธุรกิจที่สามารถจะทำให้คุณรวยได้นะครับแล้วก็นับวันมีแต่จะรุ่งเรืองทั้งนั้นนะฮะวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับเกี่ยวกับธุรกิจอาหารครับเป็นธุรกิจผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีที่นี่นะครับก็บอกว่านักชิมผัดไทยนะครับไปชิมมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับแต่ก็ก็ต้องนะครับมายอมที่จะจบที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยอร่อยจริงๆนะครับคุยกับเจ้าของกันเลยดีกว่านะครับนั่งอยู่กับเราแล้วนะครับคุณภาคินเอี่ยมเจริญหรือว่าคุณภาคนะครับเจ้าของกิจการนะครับผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ใช่ครับผม
นะเจ้าของนี่หน้ายังหนุ่มๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับจริงๆต้องก่อนที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับอยากจะเท้าความเรื่องเรื่องคุณภาคหน่อยนะคุณภาคเองนี่บอกว่าเรียนวิศวะใช่ไหมแล้วก็ทำงานวิศวะอยู่ด้วย
ครับผม ครับผม
ครับคิดยังไงถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจอาหารครับ
เพราะว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจที่อ่าเสี่ยงน้อยอะครับ
ครับ
มีคือว่าคนเราก็ต้องกินนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเป็นธุรกิจที่เสี่ยงน้อยแต่ถ้าเกิดผมไปลงทุนเกี่ยวกับทางด้านเครื่องกลเนี้ยครับคือมันเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็ลงทุนเยอะ
อื
ครับผม
มนะครับ
อืมแล้ว ทำไมต้องเป็นผัดไทยด้วยล่ะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณยายเคยไปชิมผัดไทยของคุณยายอะครับอ่าแล้วรสชาติโอเค
ครับ
อร่อยครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเอาตรงเนี้ยแหละเอามาทำเป็นแฟรนไชส์เอามาให้ทุกคนได้ลองชิมกันครับผม
ครับ อย่าเพิ่งนะคุณยายนี่อยู่ที่ไหนฮะ
อ่าอยู่ที่สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีเป็นคนพื้นเพสิงห์บุรีเลยล่ะ
ใช่ครับ
นะสิงห์บุรีนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วผัดไทยอร่อยนะครับคุณยายเปิดร้านไหมฮะ
ครับผม ไม่ได้เปิดครับ
เป็นตำตำรับในครอบครัว
อืม
ใช่ครับ
ออร่อยยังไงตอนที่ที่ชิมนี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
โอ้โห
คืออ่าไม่ต้องปรุงเลยอะครับ
อืม
กินปุ๊บโอเคเลยรสมีสามรสเลยครับ
อือหือ
ครับ
อร่อยเลยครับหวานเผ็ดอะไรเงี้ยครับเปรี้ยวอะไรเงี้ยครับคือครบรสเลยอะครับ
ถึงใจ
ถึงใจเลยครับอร่อยเลยไม่ต้องปรุงเลยครับ
ครับ <laughs> ครับ
พี่ตี้พูดแบบนี้นิวก็จะขออนุญาตนะคะ
ก็นั่นสิฮะไหนๆผัดไทยนี่ลอยมาถึงข้างหน้าน้องนิวแล้วนะฮะ
ทำหน้าที่ นิวขอทดสอบผ่าน
ครับ
บรรจุภัณฑ์กล่องแพคเกจจิ้งของเขาเลยพี่ตี้
อืมนะครับ
คือปกติเราไปทานผัดไทยเนี่ยเขาก็จะห่อใส่กระดาษใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เป็นห่อเป็นตุ้มๆเล็กๆมันแบบแบนๆ
ครับ ครับ
นี่คือออกมาเป็นกล่องแบบนี้ทานง่ายสะดวกเลย นึกถึงตอนที่เวลาเราจะเดินทางค่ะ
โอ้โห ครับ
ก็เรียกว่าสะดวกแล้วก็ยังสะอาดสะอ้านด้วยนะคะนี่นะคะ
ครับ โอ้โห
เป็นไงดูสิคะ
คือดูเครื่องในเส้นเนี่ยเขาเยอะมากเลยนะครับเครื่องในเส้นเขาเยอะมากเลยนะครับ
สีสันนะเออเห็นไหมนะ อืม
เป็นยังไงบ้างครับน้องนิว
พี่ตี้กลืนน้ำลายเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมหลังรายการนะครับ
อืม
อ่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดนะ
ครับ
ขนาดนี้เย็นแล้วค่ะพี่ตี้
ครับ
แต่ว่ายังยังรู้สึกว่าเออเส้นนุ่ม
ก็ยังอร่อย อืม
เหนียวแล้วก็กลมกล่อมกำลังพอดีเลย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าถูกปากนิวคนเดียวไหม มีคนที่เขาไปกินแล้วเขามาเล่าให้เราฟังยังไงบ้างว่าไปตะเวนกินมาแล้ว ถูกใจที่นี่ยังไงคะ
ก็ ก็คำตอบก็เหมือนเหมือนที่ผมว่าไปครับก็คือรสชาติโอเค
ครับ อืม
อืม
ไม่ต้องปรุง
ครับ
อร่อยเลยครับผม
อืม ค่ะปัจจุบันนี้ขายที่ไหนล่ะคะ
ครับ
ตอนนี้เปิดสาขาแรกที่คอนโดเมโทรปาร์คสาทรครับ
อ๋อเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อยู่ เปิดอ่าตั้งแต่บ่ายหนึ่งจนถึงสี่ทุ่มครับ
ครับนะอยู่ที่ไหนนะครับคอนโดนี้
อืม
อ่าอยู่ถนนกาลปพฤกษ์
อ๋อ
เขตภาษีเจริญนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
คุณผู้ชมเองที่อยู่แถวๆนั้นอาจจะมีโอกาสได้ลองชิมแล้วนะครับสำหรับเนี่ยฮะผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีนะครับทีนี้ความโดดเด่นแล้วมันมีอะไรความแตกต่างจากผัดไทยทั่วไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ของเราจะไม่ใส่อ่าใบกุ้ยช่ายอะครับ
ครับ
อ่าต้นต้นกุ้ยช่าย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แต่ของเราจะใส่ต้นหอมแทน
ครับ
แล้วก็มีเม็ดมะม่วงไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าเห็ดหอม
ครับ
แล้วก็กุ้งครับ
แล้วไม่คือเราใช้เม็ดมะม่วงแทนถั่วลิสง
ใช่ครับแทนถั่วลิสงครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นต้นหอมแทนใบกุ้ยช่ายนะมี
ครับผม
ครับ
แคบหมูมีเอ่ออื่นๆ ซึ่งภาพก็จะมีปรากฏแหละ
ใช่
ครับผม
นะครับ
นะคะ
อาหารเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่วัตถุดิบ เรามีวิธีการก็เลือกวัตถุดิบยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ เริ่มจากอ่าน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวครับครับ
ใช้ในการผัดในการ
ใช้การผัดนะครับอยู่ในน้ำปรุงอะครับ
อ๋อ
ครับผม อ่าแล้วก็น้ำปลาอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้อ่าน้ำปลาอย่างดีเป็นปลาแซ่ตันอย่างดี
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ทุกอย่างก็คือเราคัดวัตถุดิบหมด
ครับ อืม
ครับผม
ค่ะ เรียกว่าของดีนะ มันก็ต้องมาจากคุณภาพวัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วนะคะก็
ครับผม
ครับ
ทำให้เรียกว่ารสชาติก็ดีด้วย
อืม
ครับ
ขายดีด้วยเห็นบอกวันวันหนึ่งนี่ขายไม่ทันเลย
ขายไม่ทันเลยครับ
ถ้านับเป็นกล่องนี้สักกี่กล่องหรือว่ารายได้กำไรเป็นยังไงคะ
อ่าถ้ากล่องก็ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกล่อง
ครับ
ค่ะ
ครับผมรายได้ก็หกพันถึงแปดพันบาท
ต่อวัน
ต่อวันยอดขายครับ
อ
โอ้โ
ครับผม
ืม
หนะฮะแล้วต้นทุนประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับผม ต้นทุนอ่าประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อ่าพูดถึงครับอ่ากำไรสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ กำไรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อืม
นะครับ ก็ถือว่ามีมีรายได้มีอ่ากำไรเข้ามาทุกวันละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะถ้าเปิดขายเนี่ยนะครับ ทีเนี้ยคนไทยชอบกินผัดไทยขนาดไหนครับอ่าคนอย่างอย่างอย่างพฤติกรรมผู้บริโภคเองนะนะที่ที่เปิดร้านสาขาแรกเนี่ยนะครับ
ครับผม
คนมากินกันบ่อยแค่ไหน
อืม
ก็เฉลี่ยก็คนหนึ่งก็ต่อกล่องต่อวัน
คือเห็นหน้าคนนี้มาซื้อทุกวันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทุกวันทุกวันครับก็เป็นลูกค้าเก่าๆด้วยครับ
โอ้ ครับ
บางทีก็ซื้อฝากอ่าพ่อแม่มั่งเอออยากให้ชิม
อืม ก็น่าจะถูกอกถูกใจเหมือนกัน แล้วสังเกตนะคะคุณผู้ชมเวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่ห้างสรรพสินค้าร้านอาหารริมทางโต้รุ่งก็จะต้องมีผัดไทยแหละ
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยก็หนึ่งเจ้า เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีสมมติว่าใครเนี่ยชอบทานหรืออยากจะลงทุนเหมือนกันแต่ไม่รู้จะเอาสูตรจากไหน
อืม ครับ ครับ
นี่แหละค่ะแฟรนไชส์ผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งเพราะวันนี้เนี่ยคุณภาคจะมาเปิดโอกาสให้แฟรนไชส์ซีให้กับใครที่อยากจะร่วมลงทุนเงื่อนไขเป็นยังไงคุณภาคคะ
ครับ ใช่ ครับ
ครับเงื่อนไขก็ค่าแรกเข้าหมื่นบาท
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือห้า ห้าแฟรนไชส์แรก
ครับ
เราจะไม่เก็บค่าแรกเข้าครับ
ไม่เก็บ หนึ่งหมื่น บาทเลย
ไม่เก็บครับ
ฟรีเลยเหรอฮะ
ฟรีเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห ใจปั้มด้วยนะฮะ
นั่นสิคะ
แหม
ห้าร้านเท่านั้น
ห้าล้านแรก
ครับ
อืม
เท่านั้นครับ
ที่สำคัญนะแฟรนไชส์หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ที่ไม่แพง
ใช่
นะสามารถจะลงทุนแล้วก็ทำกิจการเปิดกิจการได้เลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
แล้วเขาต้องเตรียม
นะฮะ
ครับ
ตัวยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นอ่าเขาต้องเตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมอ่าเตรียมร้านนะครับสมมติว่าถ้าไม่ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆก็ต้องมีซุ้มมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่า
อืมครับ
แต่ว่าเราจะนำเราจะช่วยดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของวัตถุดิบใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับเราเป็นคนส่งวัตถุดิบให้ส่งน้ำปรุงให้ส่งกล่องส่งเส้นนะครับผม
ครับ
สอนทำด้วยไหมคะ
สอนทำด้วยครับ
อ๋อ ใครที่ทำผัดไทยไม่เป็น
อ๋อ
อยากเป็นเจ้าของร้านผัดไทยก็ทำได้
ค่ะ เอ๊ะพี่ตี้แล้ว
ครับผม
นะ
ถ้าหากว่าคนที่มีร้านอยู่แล้วล่ะคะ
ฮะ ถ้าคนที่มีร้านอยู่แล้วนี่ยิ่งเป็นโอกาสดีดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ตี้พูดแล้วก็ยัง <laughs> ยังพูดแทนนิวเลยนะว่าอร่อยมากเออนิวการันตีจริงๆนะคะก็เก๋มากๆทีเดียวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการนี่เสร็จผมแน่นอนจานนี้นะฮะครับ ครับ อีกแนวความคิดหนึ่งนะครับคุณคุณภาคบอกว่านะครับอ่าเป็นแนวความคิดที่ดีมากของของเจ้าของเนี่ยนะว่าอยากจะให้คนไทยได้รสชิลิ้มรสชาตินะครับ
ค่ะ อืม
ผัดไทยของของคุณยายนี่ยังไงฮะ
ครับ เป้าหมายของเราคือร้อยแฟรนไชส์
ครับ
ทั่วประเทศไทย
ครับ
ครับผม อ๋อ
อร่อยคนเดียวไม่พอไงพี่
อยากให้
ครับผม
ตี้อยากจะให้ทุกๆคนมีโอกาสได้อร่อยแล้วก็อยาก
คนอื่นอร่อยด้วย
ครับ
จะให้ทุกคนมีโอกาสได้มีรายได้ด้วยนะคะ
อืมครับ
เอาเป็นว่าถ้าข้อมูลที่เราพูดคุยกันในวันนี้กับเวลาอันจำกัดอาจจะไม่พอ
ครับผม
ครับ
ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก สี่ สี่ สี่ครับ
ค่ะ
ครับโปรโมชั่นนะครับถ้าท่านที่โทรมานะฮะห้าท่านแรกนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับคือเรียกว่าฟรีเลยไม่ต้องเสียนะครับค่าแรกเข้านะครับแฟรนไชส์ของผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่ฟรีห้าท่านนะครับห้าท่านแล้วก็เรื่องของทำเลนะครับที่ตั้งแล้วก็อุปกรณ์ในการทำต่างๆนะครับหรือว่าร้านที่จะประกอบกิจการเนี่ยก็มาปรึกษากันได้
ปรึกษาได้ครับ
นะครับคุณภาคเองก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากันนะครับ
ครับ
เอาละค่ะช่วงนาทีสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณภาคช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ให้ความมั่นใจกันหน่อยว่าถ้าต้องการจะลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ผัดไทยแม่ใหญ่ต้นตำรับสิงห์บุรีแล้วเนี่ยจะมีความมั่นใจยังไงคะ
ครับผม ธุรกิจแฟรนไชส์ผัดไทยแม่ใหญ่นะครับห้า ห้าแฟรนไชส์แรกฟรีแรกเข้า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับ แล้วธุรกิจแฟรนไชส์ของเรานะครับเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย กำไรดีครับ แล้วทางเราก็จะเป็นคนคอยควบคุมดูแลคุณภาพให้โฆษณาให้เพราะฉะนั้น คนที่สนใจก็ เชื่อมั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือความพร้อมของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะที่มีความตั้งใจในการสร้างธุรกิจและก็มีความตั้งใจที่จะเปิดโอกาสทางธุรกิจนี้ให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
แม่ ครับ
ทางรายการของเรานะคะก็มีของที่ระลึกค่ะเป็นชุดหนังสือ Pocket Book จากสำนักพิมพ์ People Media Book มอบให้กับคุณภาคคุณภาคินเอี่ยมเจริญที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับในช่วงหน้าใครอยากรวยพลาดไม่ได้นะครับกับอาชีพพารวยครับ
หอมที่สุดดุจแพรพรรณของนางฟ้า หอมตรึงตราดุจดั่งสรวงสวรรค์ ที่สุดแห่งความหอม ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแพรพรรณ
ราชินีแห่งผลิตภัณฑ์บำรุงผิว บี เอส ซี Extreme Caviar สารสกัดคาเวียร์เลอค่า ริ้วรอยดูลดเลือน อณูทองคำดูเปล่งประกายตั้งแต่วินาทีแรกที่ใช้ วินาทีระดับโลกของมุก บี เอส ซี Extreme Caviar
I got a man to stick it out and make a home from a rented house. Oh, oh, oh.
And we'll collect the moments one by one. I guess that's how the future.
ขนมจีนถือเป็นอาหารจานเส้นยอดนิยมที่มีการขายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ธุรกิจการขายขนมจีนจึงน่าจับตามองและมีความน่าสนใจต่อการลงทุนอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้อาจารย์กัลยาณี จีราจิน จากสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย จึงให้เกียรติมาเป็นผู้ถ่ายทอดสูตรการทำน้ำแกงรสเด็ดถึงสี่ภาคสำหรับผู้ที่สนใจประกอบอาชีพ หนังสือรวมสูตรเด็ดขนมจีนสี่ภาค เป็นหนึ่งในชุดพ็อกเก็ตบุ๊กสอนอาชีพเด็ดรวยด่วน จากสถาบันอาชีพชี้ช่องรวย ที่จะทำให้คุณทำธุรกิจขายขนมจีนได้ทันที อ่านง่าย กระชับ ครบลึก สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ต่อ สามหนึ่งสอง
ถึงเวลาของอีกช่วงหนึ่งที่หลายท่านรอคอยกับช่วงอาชีพพารวยโดยสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอหลักสูตรที่น่าเรียนนั่นก็คือหลักสูตรข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมู เป็นอาหารที่คุ้นเคยกันดีนะคะ และที่สำคัญสร้างกำไรดีด้วยค่ะ วิทยากรจากสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยพร้อมที่จะคุยกับเราแล้วนะคะ อาจารย์อ๋อย อาจารย์อัชราบัวสาลีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
อาจารย์มาพร้อมตัวอย่างของข้าวเกรียบปากหม้อและสาคูไส้หมู
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พิเศษยังไงบ้างฝีมือของทางสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยที่อาจารย์จะสอนนะคะ
ค่ะ พิเศษตรงที่ว่าไส้นะคะ ไส้ของเราจะมีความกลมกลืนน่ะค่ะ จะ จะ จะไม่แข็งกระด้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อืม ตัวไส้ของสาคูไส้หมูของข้าวเกรียบปากหม้อ
ตัวไส้จะนุ่มค่ะ จ้ะ รสชาติก็จะกลมกลืน แล้วก็
อืม
มีหมูใส่เข้าไปอะไรผัดเข้าไปรสชาติเราจะ
อืม รสชาติจะ
ดีค่ะ
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
ค่ะ
กลมกล่อมเคี้ยวไปแล้วก็กลืนง่ายลงคอไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วตัวของเม็ดสาคูเองล่ะคะเป็นยังไงคะ
ตัวเม็ดสาคูของเราก็จะเหนียวนุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะ จะกลมกลืนไปอะพอทานเข้าไปจะเหนียวนุ่มพร้อมกับไส้มันจะพอดีกัน
อืม อื
ไม่แข็งเกิน
ม
ไม่หวานเกิน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พูดถึงนะเรื่องของอาชีพนะครับ การขายเนี่ยฮะอ่าข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูกันหน่อย เพราะว่าก็ขายกันอยู่ทั่วไปนะ
ค่ะ
แล้วมาคู่กันตลอดนะ
ค่ะ
ข้างถนนก็มีนะบางทีขึ้นห้างก็มีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาคู่กันตลอดด้วยอย่างที่ว่ากันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าขายสาคูขายข้าวเกรียบปากหม้อรวยได้ไหมอาจารย์
ได้ค่ะ เพราะว่าลูกศิษย์ที่เรียนไปนะคะ คือทำไปขายอย่างเงี้ย ทุกคนแบบว่าได้ชิมแล้วเนี่ย ก็จะรอ เอ๊ะ แม่ค้าคนนี้เมื่อไหร่จะมา ถ้าหากไปบ้านเหนือบ้านใต้ก็ไม่ได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ
ขนืม เพราะเป็นการลงทุนที่
ม
ที่ไม่สูงอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกำไรดีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขนาดเขา ต่างจังหวัดที่ว่านักเรียนเรียนไปกล่องละยี่สิบเขาก็ตื่นมาเขาก็กำไรสามสี่ร้อยอย่างต่ออย่างแล้วนะคะ
โอ้โห นะครับ
ค่ะ
คือถ้าของดีของอร่อยเนี่ยลูกค้าพูดถึงถามถึงแน่นอนแม่ค้าไปเหนือไปใต้ไม่ได้ต้องอยู่ที่บ้านทำกำไรทำความรวยอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
แม่
จะลงทุนจริงๆเนี่ยใช้เงินสักเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
เออ ถ้าขายนะคะเป็นการลงทุนเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยเริ่มแรกเลยนะคะห้าห้าห้าร้อยบาทสำหรับวัตถุดิบอย่างเงี้ยถ้าที่เรามีซึ้งมีอะไรอยู่แล้วในบ้านนะอุปกรณ์ในบ้านค่ะ
โอ้ ค่ะ
เราก็สามารถทำได้เลยค่ะ
ห้าร้อยบาทเนี่ยเราจะสามารถทำขายถ้านับเป็นชุดที่เขาขายทั่วไปเนี่ยค่ะ
ครับ
ชุดละยี่สิบใช่ไหมคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
จะได้สักกี่ชุดนะคะอาจารย์
เอ่อที่ที่เขาทำเขาก็ขายชุดหนึ่งประมาณยี่สิบบาทนะคะก็จะได้ได้หลายกล่องค่ะก็แล้วแต่ว่าเออเออเขาจะใส่กล่องละ
ค่ะ จากต้นทุนห้าร้อย
อ๋อ
เท่าไหร่ใช่ไหมกล่องละกี่เม็ดกี่
อ๋อกี่กล่องละกี่ กี่ลูกกี่
ลูกอะไรอย่างเงี้
ครับ
ชิ้น
ยค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าบวกลบคูณหารกันเนี่ยยังไงก็กำไร
กำไรมากค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ผมมองว่านอกเหนือจากคนที่อาจจะมองหาอาชีพนะครับของตัวเองในการทำเนี่ยข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าสาคูไส้หมูเนี่ยนะครับคนที่มีร้านอาหารอยู่แล้วก็
กำไรมาก
ค่ะ
สามารถจะเพิ่มเมนูนะครับให้กับลูกค้าได้ก็คือทำนี่แหละนะฮะเป็นยังไง
ได้
ค่ะ
มีคนที่เปิดร้านอาหารแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์บ้างไหมครับ
มีค่ะมีค่ะและอันนี้ทำเนี่ยเขาก็ไปขายตามออฟฟิศค่ะบางทีแบบว่าลูกศิษย์ที่ทำงานเนี่ยค่ะเขามาเรียนเรียนแล้วเช้าเขาก็ทำไปที่ออฟฟิศเนี่ยเขาได้กำไรอยู่แล้วเช้ามาเขาทำตามออเดอร์ค่ะ
ครับ อือหือนะครับ
โอ้โห นะเป็นช่องทางทำเงินอีกแบบนึงแค่มาเรียนนะคะได้วิชาความรู้ติดตัวไปแถมยังไปทำมาหากินได้ด้วยไม่มีอะไรทำจริงๆขายสาคูไส้หมูก็อยู่รอดได้ล่ะ
ใช่ครับ รวยได้ด้วย
ค่ะ
อ่
ค่ะเป็น
นะ
า
การลงทุนต่ำเลยค่ะ
ครับอืม เปิดสอนวันไหนนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เปิดสอนวันที่ห้ามกรานะคะ
ค่ะเช่นเคยท่านใดสนใจเอาโทรศัพท์ด่วนเลย
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก หก ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ
ครับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับถ้าโทรมานะครับยี่สิบสายแรกนะครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสมัครเรียนสองหลักสูตรนะครับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับลดให้หลักสูตรเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อหลักสูตรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ต้องรีบลงทะเบียนเรียนเลยนะคะหมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์อ๋อยอาจารย์อัชราบัวสาลีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ชี้ช่องรวยกันแบบจุใจทีเดียวนะครับในแต่ละช่วงของรายการชี้ช่องรวยรายวันครับ
แน่นอนค่ะ โอกาสดีๆแบบนี้สาระดีๆแบบนี้นะคะ มีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านค่ะ สำนักพิมพ์ People Media Books
ผงปรุงรสไทยเชฟครับ
ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตวรา
ชาอันดับหนึ่งชาตรามือครับ
กาแฟสดชาวดอยเข้มไม่เกรงใจใคร
ซิงเกอร์
สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย
นิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยครับ
นิตยสารสุขกายสบายใจค่ะ และขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ
ครับ
รับรองว่าทุกจันทร์ถึงศุกร์คุณผู้ชมได้โอกาสดีๆทางธุรกิจไปอย่างแน่นอน วันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทปวันอังคาร
เดี๋ยวหลุด
วันพุธวันพุธ